สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้น ประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ ก็ เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงปิดเทอมนะคะ หลายคนก็อยู่บ้านนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไปในที่ชุมชนก็ระมัดระวังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ก็พบกับคุณครู สุดารัตน์เช่นเคยนะคะ สำหรับเรื่อง แรกที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็ เมื่อ นักเรียนเรียนแล้วนะคะก็คือ นักเรียนสามารถนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ เรียนในวิชาวิทยาการคำนวณในระดับป สอง นะคะ ก็คือจะสามารถแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความได้นะคะ อันนี้เป็นตัวชี้วัดที่หนึ่งนะคะ ซึ่งในระดับชั้นป สอง นะคะ เราจะมีทั้งหมดสี่ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ อ่า ซึ่ง ความสำคัญนะคะของตัวชี้วัดนี้ก็คือนักเรียนสามารถแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานนะคะ แล้วก็ นะคะโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความนะคะในการ แสดงขั้นตอนการทำงานนั่นเองนะคะ ไปดูนะคะวัตถุประสงค์นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเมื่อนักเรียนนะคะดูคลิปนี้จบนะคะนักเรียนจะสามารถบอกได้ว่าการค้นพบปัญหานะคะมันเป็นยังไงทำยังไงมันถึงค้นพบปัญหานะคะอ่ะ ไป พบกับกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ อ่า กิจกรรมแรกนะคะท้าให้ตอบนะคะนักเรียนช่วยกันบอกขั้นตอนนะคะการจัดถุงเท้านะคะสิบคู่นะคะที่กองปนอยู่นะคะหลังจากที่ เราซักผ้านะคะเพื่อนำไปตากบนราวให้เป็นคู่ที่ถูกต้องนะคะนักเรียนมีวิธีการคิดยังไงนะทำยังไงนะคะ เราถึงจะตาก ถุงเท้านะคะให้มันถูกคู่นะคะตอนนี้มันปนกันอยู่นะคะนักเรียนมีทั้งหมดสิบคู่ด้วยกันนะคะ อ่า ได้หรือยังคะ หลายคนนะคะ คิดออกแล้วนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คุณครูมีวิธีการยังไงนะคะ ไปดูซิว่าเหมือนกับที่นักเรียนคิดไว้หรือเปล่านะคะ อ่าวิธีที่หนึ่งนะคะ คุณครูนะคะ ใช้วิธีการค้นหาถุงเท้านะคะ ทั้งสองข้าง ที่มันมีลักษณะสี เหมือนกันนะคะ ให้พบแล้วหยิบไปตากบนราวนะคะทำเช่นเดียวกันนี้จนครบทุกคู่นะคะ ก็คือหานั่นแหละ หาสีก่อน นะคะ สีเดียวกันลายเดียวกันก็ไปตากนะคะเห็นไหมคะ อ่าสีเดียวกัน ครบเลยนะคะ อันนี้ห้าคู่แล้วนะคะ อีกห้าคู่ ทำได้ไหมคะอ่าทำได้นะคะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ไปดูวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองนะคะนี่ ครูใช้วิธีการเนี่ยเอาข้างหนึ่งมาก่อน แล้วเอาข้างต่อไปมา เห็นไหมคะ วิธีนี้เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน วิธีนี้รวดเร็วกว่า วิธีที่ สองหรือ นักเรียนคนไหนจะมีวิธีการอื่นนอกจากวิธีนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ มันมีคำตอบได้หลายคำตอบอ่าทีนี้มาดูภาพนี้นะคะ เข้าสู่เนื้อหานี้นะคะ ในภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นอะไรนะคะ ให้เวลาสองนาทีในการคิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ เริ่มจับเวลา อ่าตอนนี้คุณครูจับเวลาแล้วนะคะ อ่าเห็นเวลาไหมคะ เวลาครูหยุดนะคะต้องขอไป ให้เวลานักเรียนนะคะสองนาที ในการคิดนะคะว่าในภาพนี้เราเห็นอะไรบ้างนะคะ เราเห็นอะไรนะคะ เกิดอะไรขึ้นในภาพนี้บ้างนะคะ นาฬิกาก็หมุนไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เวลาก็ ร่วงเลยมาถึงหนึ่งนาทีจะหนึ่งนาทีแล้วนะคะห้าสิบวิ อ่าหลายคนเจอแล้วนะคะ นักเรียนถ้าเจอแล้วนักเรียนลองพิมพ์มาใต้ คลิปนี้นะคะว่า เจอแล้วค่ะครูพิมพ์มาในแชทเลยเนาะ พิมพ์มาในแชทเลยนะคะว่าเราเจออะไรนะคะ เจอไหมคะ อ่า ทีนี้ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว หลายคนที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ รอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูซิว่า เรานะคะ เห็นอะไรในภาพนี้ นะคะ แล้ว เห็นเหมือนเพื่อนไหม เหมือนคุณครูไหมนะคะ อ่า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลา ไปดูกันเลยค่ะว่า เหมือนกันไหม อืมนะคะสิ่งแรกนะคะที่คุณครูเห็นคือแก้วน้ำค่ะ เห็นไหมคะ อ่ามีแก้วน้ำนะคะมีโทรทัศน์ค่ะนักเรียนหรือทีวีนะคะเห็นไหมคะ ทีวีนะคะ อ่าเห็นตู้เก็บของ เห็นโต๊ะเขียนหนังสือนะคะและ ยังเห็นนะคะ อันนี้ค่ะ ขออนุญาตย้ายมุมกล้อง เห็นป้ายเตือนเห็นไหมคะ ป้ายเตือนอย่าลืมปิดไฟ นะคะ ทีนี้จากภาพนี้นะคะนักเรียนคิดว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะ อ่าเขาลืมปิด ทีวี แล้วก็ไฟก็ยังเปิดอยู่เห็นไหมคะ ไฟก็ยังเปิดอยู่นะคะแต่ไม่มีคนอยู่เลยนะคะอันนี้ก็คือมันเกิด ปัญหาแล้วนั่นเองก็คือปัญหาคืออะไรคะ คือ ลืมปิดไฟ นะคะลืมปิด เครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือทีวีนั่นเองนะคะ ไปดูต่อค่ะ นะคะจากภาพนักเรียนคิดว่าเกิดปัญหาอะไรก็คือ เนี่ยอย่าป้ายเตือนเรือลืมปิดไฟ นะคะ นี่มาดู จากภาพนี้นะคะนักเรียนคิดว่ามีสาเหตุมาจากอะไรทำไมเขาถึงลืมปิดไฟลืมปิดโทรทัศน์นะคะ อ่าเขาอาจจะอยู่ในภาวะเร่งรีบนะคะตื่นสายนะคะก็เลย ต้องรีบออกไปก็เลยลืมปิดนะคะหรือ เขาไม่ตรวจสอบก่อนนะคะก็พอแต่งตัวเสร็จก็ออกจากบ้านไปเลยนะคะนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เขาลืมปิดไฟนะคะจะเห็นได้ว่าในภาพนะคะเขามีป้ายเตือนนะคะ ว่าอย่าลืมปิดไฟนะคะแต่ว่าเจ้าของห้องก็ยังไม่ได้มองนะคะแสดงว่ารีบมากนะคะก็เลยไม่ได้ปิดไฟเลยนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนมีแนวทางอย่างไรนะคะในการแก้ปัญหานี้นะคะจะเห็นได้ว่าเขาทำป้ายเตือนค่ะนักเรียนอย่าลืมปิดไฟ แล้วก็ คุณครูคิดว่านะคะก่อนเราออกจากบ้านค่ะตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะอย่าลืมปิดไฟปิด เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแนวทางนะคะที่ใช้ในการแก้ปัญหาอ่าทีนี้ไปดู ภาพถัดไปค่ะ อ่าอันนี้ภาพนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดปัญหาคือ ห้องเรียนเป็นยังไงคะ มีแต่ขยะค่ะนักเรียนเห็นไหมคะอันนี้นะคะเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะคะก็คือห้องเรียนสกปรกนะคะมีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยนะคะ มีขยะในห้องเรียนเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่าทีนี้นะคะนักเรียนคิดว่า มีสาเหตุมาจากอะไร ทำไมห้องมันถึงสกปรกห้องมันถึงรกเพราะอะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะนักเรียนเพราะนักเรียน ทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะทิ้งไม่ลงถังนั่นเองนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ห้องเรียนของเรานะคะ สกปรกนะคะก็เต็มไปด้วยขยะนั่นเองนะคะทีนี้ นักเรียนมีแนวทางอย่างไร ในการทำให้ห้องไม่รกนะคะ นะคะไปดู หนึ่งนะคะ ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ สองอะไรคะ ไม่รู้แล้วนะคะทิ้งขยะลงถังหรือนักเรียนอาจจะมีวิธีการอื่นนะคะอย่างเช่น ทำไงคะ ป้ายเตือน ในห้องเรียนนะคะเป็นข้อตกลงของห้องเรียนว่าให้ทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ อ่า ห้องเรียนสกปรกนะคะมีขยะในห้องเรียน ทีนี้ ชวนคิดนะคะนักเรียนมีวิธีการอย่างไร นะคะ ในการทำความเข้าใจกับปัญหา อย่างปัญหาเมื่อสักครู่นะคะที่คุณครูให้นักเรียนดูไปนะคะปัญหาที่หนึ่งก็คือเขาลืมปิดไฟนะคะลืมปิดไฟลืมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะปัญหาที่สองคือห้องเรียนเต็มไปด้วยขยะนะคะก็คือการทิ้งขยะไม่เป็นที่ทีนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่เราจะรู้จักปัญหาแล้วก็หาสาเหตุของมันนั่นเองนะคะก็ มาดูนะคะ ในการ ค้นหาสาเหตุนะคะและบอกวิธีการ ต่างๆในการแก้ปัญหาได้อันนี้คือเป็นการค้นพบปัญหานั่นเองนะคะ ค้นพบปัญหาเพราะว่าเรารู้แล้วว่า ปัญหามันจะเกิดได้มันต้องมีสาเหตุใช่ไหมคะพอมันเกิดแล้วมันมีวิธีแก้อย่างไรเพื่อให้ปัญหานั้นหายไป นะคะ สรุปนะคะการค้นพบปัญหานะคะ ก็คือ ปัญหารอบตัวเรานะคะมีมากมายมากเลยนะคะเช่นลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะเมื่อสักครู่ที่ครูยกตัวอย่างไปนะคะ เมื่อเราพบเจอปัญหาก็จะต้องทำความเข้าใจกับปัญหานะคะเพื่อให้เรานะคะค้นพบ ว่าสาเหตุนะคะและวิธีการนะคะ ในการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ย เป็นอย่างไร ทำให้นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่าง ถูกต้องและถูกวิธีจน สำเร็จนั่นเองนะคะนี่คือการค้นพบปัญหานะคะก็คือ ค้นหาสาเหตุว่า ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะคะแล้วเราจะแก้อย่างไรนะคะอันนี้คือการค้นพบปัญหานะคะ ทีนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนลองทำเนาะง่ายๆนะคะไม่ต้องเครียดนะคะ อันนี้นะคะคนไหนที่ส่งคุณครูก็จะไว้นะคะ ให้คะแนนนะคะ ชิ้นแรกของเรานะคะในภาคเรียนนี้นะคะ อันนี้นักเรียนนะคะสามารถ ส่งย้อนหลังได้จนกว่าจะเปิดเทอมเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องดูคลิปวันนี้ส่งวันนี้นะคะนักเรียนบางคนอาจจะย้อนไปดูก่อนว่า เอ๊ะมันคืออะไรนะคะเราจะตอบได้ยังไงนะคะ ก็คือนะคะคำสั่งนะคะให้นักเรียนเลือกปัญหาในชีวิตประจำเราประจำวันเรามาหนึ่งปัญหานะคะแล้วบอกว่าสาเหตุนี้มันเกิดจากอะไร นะคะแล้วนักเรียนมีแนวทาง อย่างไรในการแก้ปัญหานะคะยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนาะที่การปัญหาที่พบคือการทิ้งขยะ ไม่ ถูกที่นะคะสาสาเหตุก็คือ ไม่ทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะแนวทางในการแก้ปัญหาคือทิ้งขยะให้ลงถังนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะนักเรียน หรือว่าอย่างอย่างปัญหาแรกเนาะปัญหาที่พบคือลืมปิดไฟ สาเหตุเร่งรีบนะคะ แนวทางในการแก้ปัญหาคือติดป้ายเตือน ว่าอย่าลืมปิดไฟอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือวิธีการหาคำตอบนะคะนักเรียนอาจจะเขียนใส่กระดาษสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วถ่ายรูปนะคะให้คุณแม่ถ่ายรูปแต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนถ่ายรูปไปแล้วนะคะถ่ายแล้วนะคะ